โปรแกรมบอลวันนี้ประจำวันที่ 15 กันยายน 2568 นะครับและขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับรายละเอียดนะครับตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับโอเคครับวันนี้มีโปรแกรมมาฝากกัน 8 คู่นะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับอย่างคู่เอสปันยอนนะครับพบกับมายอร์กานะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 02:00 นนะครับและคู่นี้จะเป็นคู่ VIP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ถ่ายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลกัสโซเซเรียอิตาลีนะครับอย่างคู่เวโรนานะครับพบกับเคโมรินเซ่นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับและคู่ที่2นะครับโคโมนะครับพบกับเจนัวนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:45 นะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานะครับอย่างคู่ AIK โซน่านะครับพบกับบอมปอตคาน่านะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับและคู่ที่2นะครับฮักเคนนะครับพบกับโกเทนเบิร์กนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืน 10 นาทีนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับอย่างคู่อังคาราเนสนะครับพบกับอับตูเลดิ้งนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่ม 45 นะครับและคู่ที่2นะครับเบดาบิกนะครับพบกับเวนมาเนย่านะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:00 นนะครับและคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปน2นะครับอย่างคู่เรียนซาลาโกซานะครับพบกับ อันบาเซเต้นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:30 นนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ